โอเคครับก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับในช่อง PUKPIK Channel นะครับ วันนี้ครับเราก็อยู่กันในเกม The Last Day on Earth บัง Survive นะครับก็ EP นี้เนี่ยที่จริงอยากมาทำกิจกรรมปกติแต่รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปนะครับคุณผู้ชมลองฟังเสียงเพลงใหม่นะครับ เอ้ผมจำได้มันยังเป็นเพราะๆอยู่เลยนะตอนนี้กลายเป็นเพลงร็อกซะแล้ว <laughs> กลายเป็นเพลงร็อกไปแล้วคุณผู้ชม โอ้ยมันอันนี้ผมชอบอีกแบบหนึ่งอ่ะอันนี้ชอบแบบมันร็อกๆอ่ะ เป็นแบบเหมือนร็อกหรือวงพังกันโอเคไม่รู้ว่ากิจกรรมวันนี้จะมายังนะครับเดี๋ยวเราไปเดินก่อนแล้วกันเนาะก็โอเคแต่ที่รู้ผมชอบเพลงมากเลย เพลงแม่งเปลี่ยนเลยอ่ะเปลี่ยนแนวมาเลยเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าตรงนี้มีอะไรเพิ่มยังนี่โอ้โห โอ้ ว่าทำไมเพลงเปลี่ยน <laughs> วงล็อกมาแล้วคุณผู้ชมผมไม่บ่น EP แรกที่เขาบอกว่าเต้นอยู่คนเดียวตอนนี้โอเคยอมแล้ว <laughs> ตอนนี้วงเพลงมาเรียบร้อยแล้วโอเค ใช้ได้ว่ะโอ้ เออ <laughs> เอออยากขึ้นไปลองอยากขึ้นไปลองดูอยากขึ้นไปดู เอ้ยอะไรเนี่ยออกไปไกลๆฉันนะ ถอยไปไม่งั้นล่ะก็ อะไร ไม่น่าจะทำอะไร ฉันว่าได้เวลานายกลับบ้านแล้วแหละพวกโอ้ยชี้ฟักยูใส่ด้วยนะมึงอ่ะโอ้ย ใจเย็นชาย ได้ของด้วย <laughs> เอาอันนี้ผมมาอยู่ตรงกลางแล้วได้ของอะไรงั้นนะ <laughs> ยิงเชี่ย เมื่อกี้น่าจะแบบว่าเขาโอเคผมว่าโอเคน่าจะนีในเรื่องนั่นแหละแต่ที่ผมมาก็คือว่าตอนแรกเขาทะเลาะกันคนนี้ก็มาแบบมาห้ามไว้แต่ไอ้คนนี้ชี้ฟักยูใส่โดนยิงซะอย่างนั้น <laughs> โอเค ถือว่าเรื่องนี้สอนได้รู้ว่าอย่าเมามากครับผมวันนี้ถือว่านั่นแหละว่าไม่ดีต่อสุขภาพอะไรกันเล่าโอเคเรามารับ quest กันดีกว่า โอเคปึ๊บ วันนี้ quest สุดท้ายนะครับเบาะแส ข้อความอีกชุดจากแซมมี่ให้ช่วยเรามั่นใจได้ว่าเขาเกือบจะสนใจ เขาเกือบสนใจสถานการณ์แล้ว เราต้องกลับไปยังหมู่บ้านเพื่อปิดคดีนี้อย่างเป็นทางการอย่างถาวรโอเคคดีสุดท้ายของ สัปดาห์ที่2นะครับผมไม่รู้ว่าปืนต้องใช้ไหมแต่ผมจะเอาพวกค้อนปอนไปแต่ผมก็จะพาปืนไปด้วยโอเค นะครับโอเคก็มียาก็มีอะไรบ้างอาหารเอาไปกินหน่อยกัน โอเคครับเราก็จะไปที่นั่นกัน เดี๋ยวโอเคแต่โอเคตอนนี้ก็โอเควงล็อกมาแล้วเนาะจากคลิปที่แล้วที่คลิปแรกเลยที่ผมลงไปตอนที่บ่นกับผู้หญิงคนนั้นเต้นอยู่คนเดียวไม่มีวงเพลงโอเคตอนนี้วงเพลงมาแล้ว <laughs> โอเค นั่นแหละนะครับอ๋อแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกม The Last Day On Earth Survival นะครับต่อเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ตัวเกมไว้ด้านล่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สำหรับคนที่ยังไม่มี clan นะครับก็สามารถเข้า clan ของผมได้ตอนนี้ Survival Box ก็จะเต็มแล้วนะ ตอนนี้มีคนเข้าไปกี่คนแล้วเนี่ยขอดูก่อน6 คนแล้วนะเหลืออีก4 คนนะครับที่สามารถรองรับได้ใครที่ยังขาด clan หรือยังไม่มี clan ในฝั่งเองนะครับก็สามารถเข้ามากันได้นะครับ Survival Box เราอยู่เป็นครอบครัวนะครับเราสามารถปรึกษาขออะไรกันได้แต่บางอย่างถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆก็ให้ไม่ได้จริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปรึกษาเรื่องในฝั่งแอ่งคุณที่ยังไม่รู้อะไรเนี่ยก็สามารถปรึกษาได้ผมกับคุณเคนเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วก็ มีความรู้พอสมควรแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการที่ ไปล่าบอสอะไรต่างๆเพราะว่าตอนนี้เราต้องหาของอะไรกันก่อนเพราะว่าเป็นการถ้าเกิดเราได้ของอะไรเดี๋ยวผมขอเล่าประสบการณ์ในการเล่นฝั่งนี้ด้วยกันนะครับโอเคเราเข้าไปในหมู่บ้านที่เราทำ quest กันดีกว่าเนาะโอเค quest สุดท้ายของแซมมี่ ของคดีที่2ที่ดินสัญญาเอาไว้นะครับโอเคไป นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องนี้จะเป็นยังไงเพราะเนื้อเรื่องที่แล้วเนี่ยที่มีฆาตกรเกี่ยวกับการตลาดนะครับการค้าเนาะค้าไม่ตรงรอยกันแล้วก็ต้องไปยิงอันนี้ก็ อยู่เบื้องหลังอะไรโอเคโอ้โหบรรยากาศเปลี่ยนเลย กลายเป็นหลอนซะงั้นโอเคเราเดินช้าๆหน่อยทำไมมันมีควันอย่างนี้อ่ะ เอ้ย มันใช่หมู่บ้านเดิมมะเนี่ย โอเคเฮ้ยแซมมี่ใช่ไหม โอเคแซมมี่ คือฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้วนี่เป็นหีบอะไรฉันไม่อยากจะเชื่อเลยแต่พ่อแม่ของฉัน อะไรอ่ะ เฮ้ย ผมว่าเปลี่ยนปืนก่อน อะไรนี่ว่าไงแซมมี่ดีใจด้วยที่พบกล่องแล้ว หยิบหีบและตามฉันมาเธอได้เจอพ่อแม่เร็วๆนี้แหละ ฮะ ไม่มีทาง เอาเลยไง เฮ้ยต่อยยิงเลย เอาดิ มาดิฮิวเลยกัน <laughs> กด skill heal เลยกัน เอาดิ เฮ้ยแซมมี่ ไหวไหมเนี่ยเพื่อน เฮ้ยไหวไหมเนี่ยพวก เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมาซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยผู้รอดชีวิตเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ยไหวไหมเนี่ยโอเคโอเคพวกเขาตายหมดแล้ว ฉันทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครเห็นและมีใบดีฉันจะเก็บไว้อย่างปลอดภัยละและลาขอบคุณและลาก่อนโอเค โชคดีนะพวก หวังว่าหีบใบนี้จะไม่มีใครมาแย่งอีกนะ สมบัติของนายนั่นน่ะ บ๊ายบายนะ พอแล้วก็เดี๋ยวขอไปสำรวจบ้านก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค มาดูซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เผื่อมีของซ่อนอยู่โอเคไม่มี โอเค quest นี้โอเค กิจกรรมนี้พอผมเดาได้แล้วครับว่าเป็นเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับสมบัติของครอบครัวนี้นะครับ ของครอบครัวแซมมี่นะครับ แล้วมีคนที่อยากจะได้อยู่ ด้วยนะครับ ก็ ทำให้ quest ทำให้เนี่ยพ่อแม่ของเขาจึงซ่อนหีบใบนี้เอาไว้จนยังไงวะ จนเขาตายนะครับ แต่พอรู้ว่าแซมมี่เนี่ย แต่พอรู้ว่ามีคนสืบจนได้สืบแซมมี่นะครับ จนรู้ว่าหีบใบนี้เนี่ย มันกลับมาอีกครั้ง ก็เลยมีการมาปล้นอันเองเนาะถ้าพูดกันตามตรงก็คือ หีบใบนี้เนี่ย มันล็อกไว้นะ <laughs> จะเปิดดูก็ไม่ได้ ถ้ามันก็คือยังไงมันเป็นหีบมรดกที่หายากอาจจะเป็นของที่มีค่าอยู่ข้างในอย่างเช่นพวก อะไรสักอย่างเลยครับสมัยอดีตที่โลกเรายังไม่ล่มจมเนี่ย เป็นของที่สามารถใช้ได้จนถึงปัจจุบันด้วยเช่นกัน แต่ว่าไม่ได้ใช้ในด้านของการเอาชีวิตรอด แต่เพื่อความปลอดภัยซะมากกว่า ผมก็ไม่รู้คืออะไร แต่นั่นเป็นของที่หายากแน่ๆนะครับ ถึงแซมมี่ได้พูดอย่างนั้นเนาะโอเค และหลังจากนี้มีคนต้องการด้วยไง ก็เลยทำให้ หีบใบนี้เนี่ย มีคนต้องการมากนะครับโอเคเดี๋ยวขอสำรวจศพหน่อยมีอะไรบ้าง โอเค เนื้อสัตว์นะ อ๋อศพโอเค โอเค เอ้ยพลั่วสวยได้พลั่วมา เสื้อเดี๋ยวขอรวมก่อน โอเค spear ไปอัปเกรดได้ผมมีพิมพ์เขียวอยู่ อันนี้โอเค อันนี้ได้อยู่ ศพนี้ล่ะ โอเคแล้วอันนี้ขวานไม่เอา ผมเอาอะไรไปดีอ่ะ ชุดพวกนี้ไม่อัปเกรดอยู่แล้วเพราะว่าอัปเกรดได้แค่3ชิ้นส่วนไม่คุ้มเท่าไหร่ โอเคเอานี้ไปได้ยังอยู่ยังดีอยู่ที่อัปเกรดได้อยู่โอเค ลาก่อนนะแซมมี่ ฉันไม่ได้เจอนายอีกแล้วไปละ อ๋อแล้วก็ที่สำคัญ ดูแลหีบมันดีๆด้วยนะนั่นมัน สมบัติของพ่อแม่นายชิ้นสุดท้ายแล้วนะอย่าให้ใครเอาไปล่ะ บ๊ายบาย <laughs> โอเคแล้วก็กลับไปรับ quest กันเราไปรับ quest ที่เราทำเสร็จแล้วดีกว่าเนาะโอเค ก็นั่นแหละครับก็ถือว่า ซีซั่นนี้ใช่หรือว่า quest สัปดาห์ที่2นี้ก็จบลงไปด้วยดีแล้วนะครับเพราะเราแบบว่า quest นี้เนี่ยมันเกี่ยวกับสมบัติของพ่อแม่ของแซนนี่ แต่ก็มีคนที่พยายามที่จะเอาสมบัติเขาไปด้วยนะครับ ก็จะมีนะ แต่ผมไม่รู้ว่ากล่องฟ้านั้นมันมีอะไรอยู่ข้างในจากสัปดาห์ที่2แต่ก็มีคนเอาไปเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ก็ไม่ใช่เป็นของสมบัติที่แซมมี่ต้องการเท่าไหร่ สิ่งที่แซมมี่ต้องการที่สุดน่าจะเป็นหีบใบนั้นนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมก็อยากจะลองเปิดด้วยแหละแต่มันเปิดไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันล็อกเอาไว้เนาะขนาดตัวเกมก็ล็อกเอาไว้แสดงว่ามันต้องเป็นของที่หายากอยู่พอสมควรนะครับสำหรับนั้นเนาะผมไม่รู้ว่าอะไรหรอกอะไรคือข้างในแต่ก็คือโอเค มันเป็นหีบ quest เนาะมันไม่สามารถเปิดได้แล้วโอเคก็เอาละกลับมาฟังเพลงร็อกกันอีกครั้งกับสถานที่ <laughs> บาร์ โอเคเรากลับกันมาแล้วนะครับ เฮ้วันนี้ quest สุดท้ายของวันที่2เนาะเดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเรื่องกันโอเคเราจะได้ quest รัวๆเลย เราจะได้เป็นทั้งหมด320แต้มนะครับใช่ไหมโอเคใช่ใช่ ปึ๊บโอเค ในตามเทคนิคแล้ว ถือว่าเราพบชาวบ้านที่หายไป ปิดคดีได้อย่างไรก็ตาม ฉันอดรู้สึกไม่ได้ว่าเราได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่ใหญ่กว่าที่เห็นภายนอกเข้าแล้วสินะ โอเค รับ quest เรียบร้อย quest ขึ้นเด้งเลย4เลยครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคได้ แบ่งปันส่วนกับอันนี้เนาะโอเคเก็บมา ได้หีบมา1กล่องผมขอมาลองเปิดดูหน่อยกันผมจะได้อะไรนะครับ โอเคผมอยากได้ดาบอะ อยากได้ดาบมีแค่เล่มเดียวตอนนี้ ขอดาบแล้วกันเล่มเดียว โอ้ โอ้ยจะเกลืออะไรขนาดนั้นในกางเกงโอ้โห เชี่ยจากไปด้วยน้ำตา <laughs> โอ้ยมาเจ็บใจด้วยนี้ โอเคก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็ คดีวันที่2คดีของสัปดาห์ที่2ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการแล้วครับโอเคเราจะรอไปสัปคดีสัปดาห์ที่3กันนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับและชอบอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กับช่อง PUKPIK Channel ด้วยนะครับและก็ที่สำคัญเลยฝาก clan ของ บล็อกไทยนะไอ้บล็อกใช่ Survival Block นะครับ clan เล็กๆของพวกเรานะครับก็สามารถมาอยู่กันได้เนาะก็สำหรับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ น้องหมาขอลาคุณดูหน่อยเร็ว บ๊ายบายครับ
You are my symphony. By your side, we are unity.